สวัสดีค่ะนักศึกษาเราจะมาต่อกันที่วิชาระบบบัญชีนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนกันอยู่ที่บทที่ 11 ระบบบัญชีสำหรับสินทรัพย์ถาวร จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 วัตถุประสงค์ของระบบบัญชีสำหรับสินทรัพย์ถาวร 2. การควบคุมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสินทรัพย์ถาวร 3. การตรวจนับสินทรัพย์ถาวร 4. การโอนและจำหน่ายสินทรัพย์ถาวร 5. รายงานสำหรับฝ่ายจัดการ 6. การควบคุมสินทรัพย์ที่มีราคาน้อย และ 7. สินทรัพย์ที่เช่ามาจากผู้อื่น มาดูวัตถุประสงค์ กันนะคะ วัตถุประสงค์ของระบบบัญชีสินทรัพย์ถาวร สินทรัพย์ถาวรหมายถึงสินทรัพย์ที่กิจการไม่ได้มีไว้เพื่อขายหรือเพื่อเปลี่ยนแปลง เป็นสินค้าที่ขายได้ แต่มีไว้เพื่อใช้งาน และอายุการใช้งานของสินทรัพย์เหล่านั้นจะต้องไม่เกินกว่า 1 ปี ตัวอย่างเช่น ที่ดิน อาคาร เครื่องจักร เครื่องมือ เครื่องตกแต่งสำนักงาน อุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ก็จะเป็นทั้งสินทรัพย์หมุนเวียนและไม่หมุนเวียน แต่ก็จะต้องมีอายุการใช้งานเกินกว่า 1 ปีนะคะ ก็จะเรียกว่าสินทรัพย์ถาวร การควบคุมสินทรัพย์ถาวร จะได้พิจารณาเป็น 3 ระยะดังต่อไปนี้ ระยะแรก เริ่มตั้งแต่การจัดหาสินทรัพย์มาใช้ในการดำเนินงานก่อน ระยะที่ 2 เริ่มตั้งแต่ได้รับสินทรัพย์มาไว้ครอบครอง และจะต้องจัดหมวดหมู่ทำบัญชีคุมสินทรัพย์ไว้ ระยะที่ 3 เวลาที่เลิกใช้สินทรัพย์นั้น จะต้องมีการขออนุมัติจำหน่าย กำหนดวิธีการจำหน่าย การควบคุมสินทรัพย์จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะดังนี้นะคะ 2. การควบคุมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสินทรัพย์ถาวร 1. การคิดค่าเสื่อม จะใช้วิธีใดก็ได้ ซึ่งให้เหมาะสมแก่สถานการณ์ บางกิจการอาจจะต้องคิดค่าเสื่อมตามปริมาณการผลิต ในสภาวะการเช่น จำเป็นจะต้องทราบชั่วโมงการทำงานการผลิต ซึ่งสามารถรวบรวมได้จากรายงานเวลาทำงานประจำวันของเครื่องจักร การรวมตัวเลขเหล่านี้ย่อมมีประโยชน์ เพราะจำนวนผลผลิตที่ได้รวบรวมไว้แสดงให้เห็นถึงความมีประสิทธิภาพของเครื่องจักรนั้นๆด้วย อันนี้ก็คือ คำนวณค่าเสื่อมเครื่องจักรนั่นเองนะคะ 2. การควบคุมค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรักษา ฝ่ายจัดการย่อมต้องการทราบรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรักษาสินทรัพย์ถาวร เนื่องจากเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. เพื่อที่จะทราบว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในการดำเนินงาน ซึ่งเป็นทั้งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการใช้สินทรัพย์ และค่าใช้จ่ายในการเสียเวลาเนื่องจากสินทรัพย์นั้นไม่สามารถทำงานได้ 2. เพื่อประโยชน์ในการวางแผนและการควบคุมต้นทุนค่าซ่อมแซมเท่าที่จะทำได้ ก็คือจะประเมินแล้วก็ประมาณค่าซ่อมแซมอะค่ะ 3. การตรวจนับสินทรัพย์ถาวร วิธีการตรวจนับสินทรัพย์ถาวร อาจจะทำได้ 2 วิธีก็คือ 1. การตรวจนับของจริงก่อน แล้วจึงทำรายงานการตรวจสินทรัพย์ถาวรอีกรอบหนึ่ง 2. ทำรายการสินทรัพย์ทั้งหมดที่มีอยู่ตามบัญชีเสียก่อน และให้พนักงานลงไปตรวจนับรายการที่มีอยู่จริง กับรายการที่เราทำขึ้นมาก็คือเหมือนชนยอดกันว่าในระบบบัญชีมีการซื้อ และระบุรายการสินทรัพย์ไว้แบบนี้ และสินทรัพย์จริงยังอยู่กันไหม ยังได้ใช้งานอยู่หรือเปล่า หัวข้อที่ 4 นะคะ การโอนและการจำหน่าย สินทรัพย์ต่างๆ ถึงแม้จะอยู่ในสภาพที่อาจจะใช้งานได้ แต่ก็ไม่ควรโอนหรือจำหน่ายออกโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ดังนั้นควรมีการจัดทำใบขออนุมัติจำหน่ายสินทรัพย์จากฝ่ายบัญชี เพื่อเป็นหลักฐานในการลงบัญชีคำสั่งอนุมัติให้โอนหรือจำหน่ายสินทรัพย์ที่เป็นหลักฐานประกอบ เพราะการโอนหรือจำหน่ายสินทรัพย์นั้น ถ้าไม่ได้รับการควบคุมที่ดีแล้ว จะเปิดโอกาสให้มีการทุจริตเกิดขึ้นได้ 5. รายงานสำหรับฝ่ายจัดการ รายงานสำหรับฝ่ายจัดการที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ถาวรมีดังนี้ 1. รายงานเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงสำหรับสินทรัพย์ โดยเปรียบเทียบกับจำนวนที่กำหนดไว้ในงบประมาณ ทั้งนี้เพื่อป้องกันการจ่ายเงินเกินงบประมาณ 2. รายงานเกี่ยวกับค่าซ่อมแซมและบำรุงรักษา 3. รายงานเกี่ยวกับกำไรหรือขาดทุนในการจำหน่ายสินทรัพย์ถาวร อันนี้จะขึ้นอยู่กับฝ่ายจัดการเขานะคะ 4. รายงานเกี่ยวกับต้นทุนทั้งหมดของสินทรัพย์ที่ใช้ในแต่ละแผนกหรือหน่วยงาน สามารถนำมาเป็นหลักในการพิจารณาว่าสมควรหรือไม่ที่จะลงทุนซื้อทรัพย์สินนั้น 5. รายงานการจัดสรรค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่ายของแต่ละแผนก ทั้งนี้เพราะค่าเสื่อมราคาเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งของการดำเนินงาน ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ในการควบคุมและวิเคราะห์ต้นทุนได้ 6. การควบคุมสินทรัพย์ที่มีราคาน้อย วิธีการบันทึกบัญชีที่ใช้กันอยู่มีหลายวิธีดังนี้ 1. ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายเป็นการซื้อประจำงวดโดยไม่ต้องตั้งเป็นบัญชีสินทรัพย์ ก็คือถ้าซื้อสินค้าไม่เกิน 1,000 บาท เราจะไม่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ อย่างเช่นเมาส์คีย์บอร์ด ถ้าราคาไม่ถึง 1,000 บาท ก็ตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ 2. ลงรายการค่าซื้อสินค้าถาวรที่มีราคาน้อยนั้นในบัญชีสินทรัพย์ และต้องตัดจำหน่ายส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อสิ้นปี 3. ลงรายการค่าซื้อสินค้าที่มีจำนวนเงินไม่มากเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดไปเลย 4. ประมาณจำนวนต้นทุนของสินทรัพย์ถาวรเล็กๆน้อยๆที่กิจการจะต้องมีการกำหนดให้บัญชีสินทรัพย์ถาวรอยู่ในวงเงินนี้สำหรับค่าซื้อที่เกินกว่านั้นให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดไปเลย 5. ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับสินทรัพย์เล็กๆน้อยๆเป็นต้นทุนของงานใดงานหนึ่งเฉพาะที่ต้องการใช้สินทรัพย์นั้น หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 7 สินทรัพย์ที่เช่ามาจากผู้อื่น ในหลายกิจการอาจจะใช้วิธีเช่าทรัพย์สินเพราะเห็นว่าได้ประโยชน์หลายอย่างก็คือ 1. หลีกเลี่ยงความเก่าแก่ล้าสมัยของสินทรัพย์นั้น 2. เพื่อแก้ไขปัญหาทางการเงินก็คือเงินอาจจะไม่พอที่จะไปซื้อก็เช่าเขาก่อน 3. ทำให้ไม่ต้องรับภาระเกี่ยวกับการควบคุมสินทรัพย์ ไม่ต้องรับภาระค่าเสื่อมด้วยค่ะ 4. เป็นการตัดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นในกรณีเป็นเจ้าของทรัพย์สินเช่นค่าซ่อมแซมค่าเสื่อม นะคะในหัวข้อนี้ในบทนี้เราก็เรียนกันในหัวข้อระบบบัญชีสำหรับสินทรัพย์ถาวร เราก็ได้เรียนกันครบทั้งหมด 7 หัวข้อแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ